เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา โอ้ยาวนานครับตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นพันๆปีนะครับน้องสาวครับแต่งตัวสวยมาทีเดียวนะครับ นี่
โอ้คุณยายได้ของเยอะเลย
ญาติมาด้วยกันทั้งหมดเลยครับ สืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับแบบนี้นะครับ
จะถ่ายรูปนะคะ
นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ทุกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดู ครับประเพณี ดั้งเดิมของ ชนชาติ เขมรนะครับหรือว่า ส่วยลาวนะครับ แต่ละพื้นที่ นะครับ เป็นประเพณีแซนโฎนตา ครับ แซนโฎนตา แปลว่านะครับเป็นประเพณีการไหว้ผีหรือ บรรพบุรุษนะครับที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับให้มา รวมกัน นะครับ ในที่แห่งนี้ในวันนี้นะครับ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา โอ้ยาวนานครับตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นพันๆปีนะครับ ครับ แล้วก็จะมี สิ่งที่ต้องมาไหว้เส้นไหว้นะครับนะครับก็มีขัน ห้าดอกไม้ธูปเทียนนะครับผ้าแพรผ้าไหม ต่างๆนะครับแล้วก็เงินทองครับก็มีพวกผลไม้ นะครับหลายๆชนิด นะครับ ก็มีขนมนมเนยนะครับทั้งกระยาศาสตร์ ครับขนมมุก นางเล็ดนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มอีกมากมายนะครับแล้วแต่ ใครจะสัตจัดสรรหามาได้นะครับแล้วก็มีอาหาร หวานคาวนะครับพวกปลาปิ้งของทอดของหวานนะครับ แบบมีกับข้าวหนึ่งสำรับ มีไก่นะครับ ข้าวต้มมัดข้าวต้ม ใบกล้วยนะครับมีทุกอย่างเลยกระยาศาสตร์ขนมนมเนยกล้วยนะครับ ผลไม้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ ซึ่ง การเส้นไหว้ในวันนี้นะครับของชาวเขมรเนี่ยเขาจะเส้นไหว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ไปถึงตอนเย็นนะครับ เช้าถึงเย็นครับเย็นถึงจะได้ลา แล้วก็ นำไปให้ลูกหลานแบ่งกันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เช้าเป็นวันพระนะครับก็ จะมีการนำ ข้าวนำสิ่งของต่างๆนะครับ ไปวัดนะครับเพื่อ ให้บรรพบุรุษของเรา ครับได้ไปเอาบุญครับไปรับบุญที่วัด อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับมีของ เส้นมากเอ่อของเส้นมากมายเลยนะครับ ซึ่ง คำว่าแซนโนตานะครับเป็นภาษาเขมร ครับ แซนนะครับ แปลว่าเส้นนะครับการเส้นไหว้ ครับประเพณีแซนโนตาแสดงว่าเส้นไหว้นะครับ โดนตาแปลว่าตายายนะครับ ตายายครับแซนโนตาก็คือเส้นไหว้ตายาย เส้นไหว้บรรพบุรุษ นะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถ เอ่อเรียกให้มา รับบุญ ครับมากินวันนี้นะครับ ครับ ซึ่งบ้านผมจะเป็นบ้านใหญ่นะครับมีญาติพี่น้องเยอะก็เลยมารวมกัน ตรงจุดเดียวนะครับ ประเพณีประเพณีนี้นะครับมันจะมีอยู่สอง สองวันสองครั้งครับ คือเบนตุยนะครับคือเบนเล็ก วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบนะครับจะมีการเส้นไหว้เหมือนกัน นะครับมีเส้นไหว้เหมือนกัน ครับแต่จะเป็น ของประเพณีแบบเล็กๆนะครับ ส่วนวันที่สองนะครับเป็น ประเพณีแซนตาวันใหญ่นะครับก็คือวันศาสตร์ใหญ่ หรือเรียกอีกภาษาเขมรว่าเบนทม ครับเป็นเบนทม ก็คือแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบนะครับวันที่พี่น้องทุกคนนะครับต้องมาร่วมทำบุญ ครับไหว้บรรพบุรุษทั้งที่วัดและก็ที่บ้านนะครับ ครับแล้วก็เบนนะครับภาษาไทยแปลว่าบินบินทะนะครับ ก็คือแปลโดยรวมคือ การรวม ให้เป็นก้อนนะครับการปั้นให้เป็นก้อนการหาเลี้ยงชีวิต หมายถึงก้อนข้าวนะครับ ครับประเพณีนี้นะครับมันมีทุก เชื้อชาตินะครับไม่ว่าจะเขมรครับส่วยลาว ครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับจะจัดการยังไง ครับ บางพื้นที่ก็เส้นเช้าเดียวก็ ลาช่วงเช้านะครับ ส่วนบางที่ก็เส้นช่วงบ่ายนะครับบ่ายแก่ๆบ่ายสามบ่ายสี่ก็ลาครับ แต่ส่วน ประเพณีทางเขมรหรือสุรินทร์เรานะครับ ก็เส้นตอนเช้านะครับแล้วก็ จะลาช่วง เย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆก็ สามารถแบ่งให้ญาติๆนะครับพี่น้อง เอ่อได้ไปรับประทานกันนะครับประเพณีแบบนี้ ซึ่งหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับมีครั้งเดียวเท่านั้น การ
ป้าถ่ายรูปให้หน่อยอ่ะป้าไม่ถ่ายให้เลยอ่ะ
การทำบุญ แบบนี้นะครับก็หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับนี่จะเห็นได้ว่า
จะลืมไหม
ญาติพี่น้องนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ครับก็สามารถ
จะลืมไหม
นำ ผลไม้นะครับหรือว่าข้าวปลาอาหารอาหารหวานคาวนะครับหรือว่าจะเป็น นะครับกายศาสตร์นะครับเอามา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เ เพื่อส่งนะครับให้ถึงบรรพบุรุษของเราที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับนี่ประเพณีแบบนี้ก็ ยังต้องอนุรักษ์ต่อไปนะครับ นี่ มากมายเลยนะครับ
โอ้เยอะแยะเลยคุณยาย
ประมาณนี้เยอะแยะเลยครับ มันเป็นบ้านใหญ่นี่นะครับนี่น้องสาวครับแต่งตัวสวยมาทีเดียวนะครับ นี่
โอ้คุณยายได้ของเยอะเลย
ญาติมาด้วยกันทั้งหมดเลยครับ สืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะ
นี่ ถ่ายไว้นะครับ สืบสานประเพณีไว้ นะเพื่อให้ลูกหลานได้ เห็นนะครับได้ทำไปนะครับ
ไอ้ไอ้ถ่ายรูปไหม
ได้สืบทอดกันไปให้ถึง
ไอออกก่อน ไอออกก่อน
นานๆนะครับ
เนี่ย
นี่
ออกก่อนไปอยู่หน้าบ้านก่อนเร็ว
เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้ ลานะครับ เพราะว่าเรา เริ่มเส้นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับ ได้มาชม
ไปกินน้ำก่อนเนี่ยฉีดวัคซีนมาต้องกินน้ำเยอะ
วิถีนะครับ แบบ ชาวบ้านนะครับ ทั้ง ชนชั้นเขมรสวยลาวนะครับ เป็นการทำบุญเดือนสิบนะครับ แบบนี้ ครับก็พามาชม
ๆนั่งนี่แหละ
ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูล ผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเนี่ยก็นำเสนอประมาณนี้ ครับก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ได้